สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับเที่ยวมันรอบโลกสไตล์ แอล อี เค นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง สี่ เอ็ม นะครับ ที่คุณไม่สามารถจะขาดได้ ถ้าขาดแล้วคุณจะลำบากมากๆเลยในการเดินทางไปเมืองนอกนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ M ที่หนึ่งก็คือ Mobile นะครับ Mobile phone นั่นเอง ในสมัยนี้คุณก็รู้อยู่แล้วว่าโทรศัพท์มือถือสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลย คุณสามารถดูหนังฟังเพลง ใช้เป็นโทรศัพท์การติดต่อสื่อสารกับผู้คนภายนอกหรือใช้ในการโทรหาโรงแรมที่พัก หรือสามารถเสิร์ชค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณต้องการได้นะครับ แล้วต่อไปก็คือ M ที่สองนะครับ ก็คือ medicine medicine นะครับ คือยารักษาโรคประจำตัว ซึ่งถ้าคุณไม่ติดไปด้วยเนี่ย คุณอาจจะไปหาซื้อระหว่างทางเนี่ย ยากลำบากมากครับ เพราะว่ายาบางตัวเนี่ยต้องการ prescription ของคุณหมอ ถึงจะสามารถออกยาให้คุณได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตัวกันไปนะครับ ต่อไปข้อที่สาม M ตัวที่สามนะครับ ก็คือ money money นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเงินสด cash แบบนี้นะครับ หรือว่าในรูปแบบพลาสติกก็คือ credit card อันถึงใครจะบอกว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนะครับ แต่ปัญหาทุกอย่างส่วนใหญ่แก้ได้ด้วยเงิน อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณลืมเสื้อผ้าลืมของใช้ส่วนตัว คุณสามารถใช้เงินสดหรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยซื้อของเหล่านั้นมาใช้ได้นะครับ ส่วน M สุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ Microchip travel document หรือ passport นั่นเองครับ ทำไมผมถึงต้องใช้คำว่า Microchip travel document นะครับ เพราะให้มันเป็น สี่ เอ็ม เลยครับ ถ้าผมใช้คำว่า passport เฉยๆ มันก็จะเป็น สี่ เอ็ม ไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเค travel document หรือ passport นี่นะครับสำคัญมาก ใช้แทนเหมือนกับบัตรประชาชนของเราเนี่ยครับ เวลาเดินทางไปเมืองนอก โอเค ก็ทั้งหมดนี้นะครับ คือ สี่ เอ็ม ที่จำเป็นมากๆ เวลาคุณเดินทางไปต่างประเทศ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งชีวิตคุณจะลำบากมาก ผมจะทวนให้ฟังนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ Mobile phone นะครับ หรือโทรศัพท์มือถือ ข้อสอง Money นะครับ ข้อสาม medicine หรือยารักษาโรคประจำตัวนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ Microchip travel document หรือ passport นั่นเองครับ โอเค ไปติดตามกันชมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ